แหมร้อนดีนะครับสังเวียนหน้าร้อนเลย และเมื่อพูดถึงหน้าร้อนก็ต้องนึกถึงการแข่งขันเบสบอลรุ่นเยาว์เพราะมันเป็นของคู่กันนะครับเจ้ยแต่ลุงนี่ไม่ใช่รุ่นเยาว์แล้วเนี่ย
สู้ๆนะจ๊ะ
ใจบัตเตอร์เอา
ชัยโย
ชัยโย
ลูกฉันเองค่ะลูกฉันเอง
ใช่
โอ้แต่แล้วทำไมทุกคนช่างมีพรสวรรค์ขนาดนี้ เราดูกล้ามเนื้อนี่ก็รู้ว่ามันหนักมากเลยใช่ไหมคะเนี่ยใช่ไหมคะลูกๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กคนนี้เขามีโค้ชส่วนตัวเลยนะคะ
แหมน่าเสียดายที่ไม่ได้ไปโคชิเอ็น
นี่ผมจะไม่ได้ไปโคชิเอ็นเหรอฮะ
หมายความว่ายังไงกันล่ะเนี่ย
อยาก
รู้เลย
ใช่ไหมคะ
อยากรู้เหรอ
ก็เพราะว่า
โอ้เหรอ
เชิญครับคนบรรยาย
ได้เลยครับขอบคุณครับ <coughs> Project X เจ้าชายนุชครึ่งก้นกำลังจะพบกับปัญหา เขามีพรสวรรค์เปี่ยมล้น แต่ทำไมเกรดถึงไม่ดี เจ้าชายนุชครึ่งก้นกำลังพบกับปัญหา ทำไมถึงไม่ก้าวหน้าสักที และผู้ที่ก้าวเข้ามา ได้มอบผ้าเช็ดหน้าแห่งปาฏิหาริย์ทำให้เขาลุกขึ้นได้อีกครั้ง เขาได้ขว้างลูกไป ด้วยความเชื่อมั่นในผ้าเช็ดหน้าผืนนั้น
ใจบัตเตอร์เอา
ใช่ค่ะ
เย้ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว
ใจยิ่งนะ
ชายคนนั้นก่อนที่จะได้ก้าวสู่โคชิเอ็นเขาก็สำเร็จได้ด้วยผ้าเช็ดหน้าผืนนี้นั่นแหละค่ะ
ซื้อตอนนี้หนึ่งผืนแค่10,000 เยนเท่านั้นเองขาดตัว
แม่ฮะผมอยากไปโคชิเอ็น
มาเลยมาเลย
ฉันซื้อค่ะ
ซื้อด้วยฉันซื้อด้วยด้วยของซื้อ
มาเลย
ร้อยกว่า
ตอนนั้นฉันก็เลย
อุ้ยดีจังเลยเนอะใช้ผ้าเช็ดหน้านี้แล้วก็ตั้งใจซ้อมนะจ๊ะแม่ฮะทำไมผ้าเช็ดหน้าผืนนี้เหม็นจัง
ไม่หรอกมั้งลูก ของเพิ่งซื้อมานี่นา
สัญลักษณ์นี่มัน
กันจังนี่ต้องเป็นการค้าต้มตุ๋นของพวกโดรัมโบ้แน่เลยไปดูกันเถอะ
ไปเลยโกรง
เข้าใจแล้ว
เลิกไม่ได้เลยนะขอรับ ก็ดูสิของใช้แล้วแบบนั้นทำเงินเป็นกอบเป็นกำได้ขนาดนี้
เขาเรียกว่ารีไซเคิลจ้าทุกคน
แต่รู้สึกว่าพอหาเงินได้ทีไรเขาก็ต้องออกมาทุกทีเลยนะขอรับ คนน่ากลัวคนนั้นน่ะมาแล้วไง
เยอะอะไร
เทพแห่งตีนแมวสุดหล่อชื่อว่าโดกุโรเบเดอร์
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมโดกุจังนี่ปรากฏตัวแบบธรรมดาไม่เป็นเลยขอรับ
อย่าพูดหนวกหู วันนี้ค่อยมีคำสั่งเร่งด่วนมาให้
โห
ที่ข้างๆสนามเบสบอลโคชิเอ็นนั้นมีคนไปถางไร่ข้าวโพดทำสนามเบสบอลขึ้นมาแล้วใช้ชื่อว่าโทโมโรโคชิเอ็นอยู่ด้วยพวกสูรู้จักบ่
ข้าวโพดและก็ลูกวัวกลายเป็นโทโมโรโคชิเอ็นแต่เรื่องจริงไม่ได้มีสนามนี้อยู่หรอกนะครับ
ไม่เล่นง่ายไปหน่อยเหรอ
เงียบไปเลย รู้ไหมว่าการแข่งขันเบสบอลที่จะจัดขึ้นที่สนามนั้นมีถ้วยรางวัล WBC ให้แก่ผู้ชนะด้วยถ้วยนั้นต้องใช่โดกุโรริงแง่มแง่มเลย
WBC หมายถึง World Baseball Classic เหรอคะ
เว้ยสูนี่ย่อมาจากวัยรุ่นเซ็งเบสบอลคลับตั้งหากละเด้อ
แม่
เตรียมกระดาษขึ้นมาจดการบ้านช่วงเกล็ดความรู้ของโดกุจังในยุคสงครามนั้นเนื่องจากอาหารขาดแคลนจึงมีการใช้สนามโคชิเอ็นเป็นไร่ปลูกมันด้วยล่ะเด้อ
นั่นสินะตอนนั้นยังต้องกินหัวมันเลยนี่เนอะ
พี่คะลูกอมลูกอมค่ะเอาดอกเลิกอีกแล้วนั่นเนี่ย
ถ้าพลาดอีกแล้วก็ได้รับโทษสะสมนะ
โอ้ยทุกตอนเลย
พวกเราต้องขวางมันไว้ให้ได้ต้องรีบไปสนามโทโมโรโคชิเอ็นที่อยู่ข้างๆโคชิเอ็นแล้วล่ะ
ไม่มีเวลามาเรื่อยเปื่อยแล้วนะเราต้องตั้งทีมเบสบอลขึ้นมาพวกนายไปหาคนมาให้ครบ6คนและอีก90วิมาเจอกันที่นี่นะ
เอาล่ะโอโรโซโซ
ワンとエリャ two three サイレンの音高らかに地球の裏表ひとたびただいま出動やったワン仮面に隠した正義の心ドロンボたちをぶっ飛ばせエンジンブルブル絶好調足も上げてチンチン勝利のポーズだ驚くほどに強いんだ。やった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 マン。
ตอนการรวมตัวของตัวละครเมื่อ 30 ปีก่อนโกโร ง
ช้าชะมัดเลยอะบยากี้เนี่ยผ่านมา90วิแล้วนั่นเนี่ย
ท่านโดรอนโจขอรับกระผมเจอสุดหล่อเข้าแล้วล่ะ อะไร
ทุก
คนคิดเหมือนกันเลยเหรอ
อธิบายนี้นะครับคนผู้นี้คือตัวละครพี่น้องของเรื่องยัตเตอร์แมนที่ปรากฏตัวในอนิเมะเมื่อ30 ปีก่อนนะครับดาไซเน่งจากเรื่องอิตาดาคิแมนโคซุยเนนจากเรื่องเกคูเทนอิปัสแมน
สักวันจะต้องชนะให้ได้
แล้วก็ดอนจูโร่จากเซดาแมนกับสกาดอนจากยัตโตเดตาแมน
My name is Gadon
เจ้าพวกบ้านี่หาคนที่เหมือนตัวเองแบบนี้เป๊ะได้ยังไงกันเนี่ยฮะ
ท่านโดรอนโจก็เหมือนกันนั่นแหละ
เอ๋
มาโจจากทาโบคันแล้วก็คุณอาตาชะจากโอตะซึคาแมนี่ครับ
โอ้โถรีบไปหาโดกุโรริงมาได้แล้วนะ
เอ้าทุกคนมาช่วยกันหน่อยเร็ว
アイデアバッチリよ。
นี่คือหุ่นยนต์แห่งความภาคภูมิใจของพวกเรา3รุ่นชื่อเขามันก็คือโคโค่คิวจีคอรับ
สวัสดีครับผมคือโคโค่คิวจีครับ อ้าวไปกันเลยนะครับ ยัตเตอร์
ยัตเตอร์กราฟออกโรงได้โกโร
ครับบินนะครับ บินนะครับบิน
กระผมขอกล่าวเปิดการแข่งขัน WBC นะครับ แบบว่าไม่แค่ทีมเดียว เอ๊ะมันจะแข่งได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ยแปลกพิลึกเลยล่ะครับ
เราให้แผนที่ปลอมกับทีมอื่นไปหมดแล้วมันจะมาได้ยังไงกันล่ะตอนนี้พวกนั้นก็คง
ที่ไหนเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ไปไกลแล้ว
ที่ไหนอะเข้าใจ ตกลงที่นี่มันที่ไหนกันนะ
ฮัลโหล
ลำบากอยู่แหละครับ
มีอะไรเหรอ
คือว่าพวกผมจะไปที่โทโมโรโคชิเอ็นนะครับแต่มีคนกลุ่มแปลกๆ3คนบอกทางให้มาโผล่ที่นี่แทนนะ
นั่นมัน
ได้กลิ่นตุ่ๆของพวกโดโรโบลอยมาเลยนะกรง
ขอบคุณนะครับยัตเตอร์แมนคิดว่าจะไปแข่งสายซะแล้วอ่ะ ผมคือฟิชเชอร์ชื่อเจ้าชายแห่งถุงเท้าและชื่อนี้เพราะว่าผมชอบใส่ถุงเท้าสีแดงนะครับ
ผมชื่อเจ้าชายเกลียนส่วนนี้คือเจ้าชายไฟ
ครับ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 
งั้นเดี๋ยวต่อไปผมจะอธิบายให้เองนะครับคนนี้คือเจ้าชายเหนื่อยหน่ายนะครับ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
แล้วก็คนที่ใส่แว่นนี่คือเจ้าชายแว่นหนาครับ
สวัสดีครับสวัสดี
แล้วคนนี้คือเจ้าชายฮาจิโร่ครับ
สถิติการตีทั่วประเทศ 3,000 ครั้งครับ
สุดยอดเลยหรือว่าพวกเธอก็คือ
เจ้าชายนักขว้างครับ
ว้าวพวกนายคือทีมเบสบอลชื่อดังแห่งปีโชวะนี่
อธิบายนิดนะครับทีมนักเบสบอลชื่อดังแห่งปีโชวะคือ
นี่เรื่องนั้นเนี่ยช่างมันเถอะรีบไปที่สนามแข่งได้แล้ว
เอาถ้างั้นในเมื่อทีมอื่นไม่มาแข่งขันผู้ชนะก็คือ
รอเดี๋ยวก่อน
ชะ
เวทอามินี
โอ้เสียงนี้มัน
ย่า ตราบใดที่มียัตเตอร์แมนอยู่
ความชั่วร้ายในโลกจะต้องสลาย
โอ้งั้นเริ่มแข่งได้เลยดีไหมครับ
หน่อยแน่ไม่ยอมแพ้พวกแกหรอก
วันนี้หมูมาสังเกตการณ์ครับ
เอาล่ะครับเราจะเริ่มกันแล้วนะครับตอนนี้ครับทีมเจ้าชายและทีมโดโรโมวันนี้ผมจะทำหน้าที่ผู้บรรยายให้เราแฟนๆของยัตเตอร์แมนที่อยู่ทางบ้านเองนะครับว่ายังไงครับคุณผู้กำกับการ์ตูนชื่อดังครับมีความเห็นยังไงในจุดนี้บ้างครับ
แม้หลานสาวผมก็เป็นแฟนเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
อีกท่านล่ะครับคิดว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
อ๋อนั่นสินะผมคิดว่าวันนี้ทีมเจ้าชายทั้งหลายน่าจับตามองทีเดียวละ
แหมหลายเสียงเหลือเกินนะครับท่านต่อไปล่ะครับ
คือว่ายังไงล่ะก็คิดอย่างนั้นแหละ
ทำให้เต็มที่เลยนะ
พวกเราแข็งแกร่ง ไม่ยอมแพ้แน่นอน ถ้ามีปัญหาอะไรก็มียัตเตอร์แมนอยู่นะ
นี่อย่าบอกนะว่าคุณยังไม่เคยเล่นเบสบอลนะฮะ
โอ้
สักครั้งเลย
ใช่เดี๋ยวฉันจะคอยนั่งดูเองนะ
เอาละครับเพบอลครับการโจมตีจากทีมโดรัมโบครับ
เพมาลอด
ฝ่ายตรงข้ามคือเจ้าชายเอสเจ้าชายถุงเท้าผู้ตีคือโบยากิคิดว่าไงครับคุณนิชิดะ
แหมนั่นสินะ <laughs> ถ้าไว้ใจโบยากิแบบนี้อาจจะไม่รอดก็ได้นะ
หมายความว่ายังไงเนี่ย
เอาละครับทีนี้ก็เจ้าชายถุงเท้าครับเตรียมขว้างนะครับการขว้างครั้งแรกครับว้าว โอ้โหกรรมการว่าไงครับเนี่ยรู้ผลกันเห็นเห็นเลยนะครับ
บอลเด้อ
เมื่อกี้ดูยังไงก็ค่อยบอกว่าบอลก็ต้องบอลสิไม่จริง
จริงๆแล้วกรรมการนั่นเป็นหุ่นยนต์ที่กระผมสร้างขึ้นเองแหละครับ
ถ้าอดีตนายกโคซึมิครับคิดว่าไงครับ
ก็นะ ต้องว่ากันตามหลักการ
โอ้
คนเรานั้นเห็นแตกต่างกัน
ไม่เป็นไรเจ้าชายถุงเท้า
ไม่ต้องห่วงผมมั่นใจในฝีมือการขว้างลูกของผมอะ
แบบนี้กระผมต้องใช้ตัวช่วยหน่อยแล้วล่ะ
เยอะ
แบบนี้ตีโดนชัวร์
เอา
ปั๊บ
แบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยนี่
แบบนี้ความมั่นใจเริ่มลดลงแล้วครับ
กรรมการแบบนี้มันจะต้องฟาวไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่
ต้องจับตาดูกันเลยนะครับเห็นว่ายังไงครับท่านอดีตนายกอาเบะครับ
แหมคือว่าผมอยากจะให้กรรมการระวังหน่อยนะว่าตรงไหนควรให้ไม่ควรให้เพื่อพัฒนาวงการเบสบอลญี่ปุ่น
ว้าวการขว้างของเด็กๆนั้นรุนแรงเหลือเชื่อเลยครับแบบนี้ทอนซูราจะรับได้หรือไม่นะครับมาดูกันครับเฮ้ยนี่นะ มาดิ ตีให้ดิยังไง โป๊ะโอ้ยนี่มั่วไป ว้าวรับได้แถมได้โฮมรันทอนซูราได้โฮมรันเต็มๆเลยครับ
ความมั่นใจสูญสิ้นแล้วครับ
เชิญผู้ตีคนต่อไปได้เลยครับ
อย่าหวังซะให้ยากเลยขอบอกว่าไม่มีใครตีลูกที่กระผมขว้างได้อย่างแน่นอนจ้าว้าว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 
สไตร
ฮะเมื่อกี้สไตร์เหรอ
ว่าไงนะครับนายกอาโศกครับ
มาลูกสไตล์เมื่อกี้ก็ไม่ค่อยเก่งอะไรเท่าไรแล้วนะแต่ถ้าพูดถึงอนิเมะก็ต้องย่านอากิบะสินะ
โอ้สมกับที่เป็นเจ้าชายเยือกเย็นสีหน้าไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับนั่นน่ะ
คราวนี้จะโยนไปตรงกลางเลยนะโว้ยโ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 ย
ต่อไปผมจะตีให้ดูเองโกรง โกรง ขวา
อธิบายนิดนะครับแบบนี้ก็ต้องให้ไอจังเป็นคนจัดการซะแล้ว
มา
โย
นี่แน่
เอาไม่ได้ให้จัดการแบบนั้น
เต็มปากเต็มคำ
นี่แหละคราวนี้ผมจะตีให้ดูเลยคอยดู ทำไมมันเป็นระเบิดล่ะ
ว่าไงครับลูกพี่โอซาวะ
คะแนนนำเร็วเลยล่ะ
เอ๊ะ99คะแนนเหรอ
จบ9รอบได้99คะแนนเป็นการแข่งขันที่น่าบันทึกไว้จริงๆเลยนะครับ ว่าไงครับคุณคิตาโนะผู้กำกับครับมีความเห็นยังไงบ้างครับ
แหมผมเองก็เคยทำหนังเบสบอลนะแต่ไม่เคยทำเวอร์ขนาดนี้เลยขอบอก
เอายังไงกันดีพวกเราการแข่งขันยังไม่จบนะ
ไหนว่าให้ตีตื้นอีกตั้ง100 คะแนนเนี่ยนะเนอะเจ้าชายฝ่ายก็คิดเหมือนกันใช่หรือเปล่าล่ะ
ครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นสักหน่อย ใครคือ batter คนต่อไป
ผมเองโกรง
ใคร
โอโมจะมะ
ไม่เป็นไรโกรงแต่ว่าถ้าไม่มีบัตเตอร์แล้วก็เราต้องแพ้แน่นอนเลยโกรง
ใครยังไม่ได้ลงบ้าง
ฮะฉันเหรอ
เอาละครับเข้าสู่ครึ่งหลังของการแข่งขันเบสบอลยัตเตอร์แมนกันแล้วนะครับว่าไงครับสึกาวะสั่งครับ
มายัตเตอร์แมนการแข่งขันครั้งนี้ฝากชีวิตไว้กับเจ้าแล้ว
ยัตเตอร์แมนในเวลาตัดสินกันของลูกผู้ชายแล้วสินะ
คิดเหมือนกันเลย
เฮ้ย โอ้ยสุดยอดเลยการเคลื่อนไหวรวดเร็วมากมองไม่ทันเลยแล้วเนี่ยเนาะ
เอาสวยแล้วลืมเอาไม้ตีมา
กันจังแล้วก็
ความสิ้นหวังไม่มีทางฟื้นแล้วครับ
ชิบอุ้ย
ไซวัน
เอาไปนี่นะ
กันจัง
ตีได้ตีได้
มาเลย
อาจารย์
Strike two
เอ๊ะทำไมถึงตีไม่โดนกันวะ
โธ่ที่ลูกบอลเมจิกและใช้เก่งเชียว ลูกบอลเมจิกลูกบอลเมจิกที่ลูกบอลเมจิก
จริงด้วยลูกบอลเมจิกเงี้
แน่จริงก็ตีลูกที่กระผมขว้างให้ได้สิครับโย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 
ไปเลย ลูกบอลเมจิก โดนเต็มเต็ม ไปแล้ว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 
โอ้ยลูกบอลจ๋ารีบตกลงมาเร็ว
กันจังรีบวิ่งเร็ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มาเร็วมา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 เร็วเร็วมาแล้วมาแล้ว
สู้อยู่แล้วสู้อยู่แล้วสู้อยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมมา
โอ้โหครับ การรีบไปที่ความรันด้วยความเร็วสูงครับว่าไงครับคุณทากาโนะฮานะครับ มีความเห็นว่าไงบ้าง
ผม คิดว่าการที่ยัตเตอร์แมน สามารถตีลูกได้นี่
จะรู้เรื่อง
ไม่รู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของเขานะครับปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ครับ
โอ้โหอะไรครับ
เอ้ย
สายันสวัสดิ์โคโคคิวจีครับ
เอ๊ะอะไรกันนั่นนั่นมันเหรอ
ขอออกโรงหน่อยนะครับ
โอ้ย
รอเดี๋ยวสิครับ
เลยว้ายเดี๋ยวขอเวลานอกนะครับขอเปลี่ยนตัววิ่งครับ
เปลี่ยนตัวกับใครครับ
เปลี่ยนกับผมไงครับแทน ทำไม แทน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 
ใหญ่โอ้ เย้ย
โมยากี้เจ้านกนั่นมาขวางแล้วรีบจัดการมาเร็วเข้า
หนาว หนาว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 
สายันสวัสดิ์โคโคคิวจีครับ
มิสไซล์ลูกโป่งพลังเจ็ด ตุ๊ดเข้าให้
โอ้โอ้ โอ้ no มาฝรั่งมา โอ้ my god ขยับตัวมาได้เลยจ้า
โอ้ดีมากโบยากี้สุดอัจฉริยะดีจริง
ยังมีลูกเล่นอีกเยอะขอรับตุ๊ดเข้าให้
สุดยอด
ด้วยการโจมตีนี้ยัตเตอร์กาบก็เหมือนกับแมลงที่ติดอยู่ในใยแมงมุม
สุดยอดประทับใจแบบนี้ยัตเตอร์กราฟต้องเสร็จแงมเสร็จแน่ๆเลยล่ะ
ให้พวกเราจัดการต่อเถอะยัตเตอร์แมน
เอาละทุกคนเตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยังว่าไง
ขออธิบายหน่อยนะครับถ้าโดนหมากฝรั่งติดให้เอาน้ำแข็งถูจะทำให้หลุดง่ายขึ้นและน้ำแข็งที่พวกเด็กๆใช้อยู่นั้นเป็นน้ำแข็งของทาจิบานะยี่ห้อยอดนิยมซะด้วยล่ะครับ
เอาละแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะนะ
หลุดออกหมดแล้วเคลื่อนไหวอิสระเลยครับ
โอ้ยัตเตอร์โฮมอินในที่สุดก็ได้1คะแนนแล้วครับเยี่ยมเลย
เจ็บใจไม่ได้คะแนนไปแล้ว
เย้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  เอาละเอาละ
แบบนี้จะต้องระเบิดโฮมเบสให้เละซะเลย
ครับผมรู้สถิติการตีทั้งหมดของนักเบสบอลด้วยนะครับจะบอกให้
อันตรายไอจัง
โอเคขุมพลังเมเกอร์จ้า
งาม
โอ้ยสวยแล้ว
ชาร์จพลังเต็มที่ สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งของกันจังออกร้อง
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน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 
อีกแล้ว ตั๊กแตนมันเกี่ยวอะไรกับเบสบอลด้วยล่ะเนี่ยนะ
ผมนะครับ เป็นนักขว้างมือหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับ
แหมตั๊กแตนน่ารัก
อ้าวท่านโดรอนโจไปชมเขาทำไมล่ะขอรับ
ผมน่ะเคยชนะได้ด้วยการขว้างครั้งเดียวเลยนะครับ
นี่แหละ
อ๋อและสถิติสูงสุดของโคชิเอ็นก็คือ
นี่ทำให้มันอยู่สักทีสิบนาทีปล่อยไว้แบบนี้มันต้องทำแต้มทันมันแน่เลยนะ ว้ายช่วยไม่ได้แล้วระเบิดตัวเองเลยก่อนที่จะโดนตีขึ้นนะต้องรีบระเบิดมันให้สิ้นซากเลยสิบยักกี้เร็วๆเข้า
ผมมีสถิติสูงสุดของโคชิเอ็นด้วยนะครับจะบอกให้ จริงๆแล้วผมชอบกินไข่ต้มที่สุดเลยนะครับแหวน
ชัยโย งั้นพร้อมหรือยัง
เอ๊ะ
โพสท่าแห่งชัยชนะยัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมน
ยัตเตอร์จ้า
เดี๋ยวก่อนสิ การแข่งขันมันยังไม่จบหรอกนะยะ
มันยังมีช่วงทดเวลาอยู่อีกนะอย่าลืมล่ะ
รออยู่เลย
ด้วยเหตุนี้เราจะมีการแข่งขันกันต่อไปแต่น่าเสียดายที่เวลาเราใกล้จะหมดซะแล้วนะครับคนที่อยากดูต่อก็ไม่รู้จะทำยังไงงั้นดูหลังเพลงจบกันแล้วกันนะครับติดตามไม่ได้นะครับ
何したらいいかわからず過ぎて太陽を目で追ってる頑張れって言うけど何を頑張ればいいんだ教えてくれよ何を頑張ればいいんだ。上向いて歩いとったら足元すくわれる、下向いて歩いとったら置いてけぼり食らう。ほんまクソったれな世の中でわからないことが多すぎる。答えはいつも同じですか。叫んだら叫んだら何か少しでも変わりますか。悲しい涙が多いなら心はいつも笑えばいい。あがきあがいてあがき続けてここからいつか抜け出すために叫ぶんだ。
ไฮโย
สุดท้ายพวกเราก็แพ้ไม่เป็นท่าเลยอ่ะ
ท่านโดรอนโจอย่าเสียใจไปเลยขอรับ
นั่นสิพวกเราต้องสู้ต่อไปนะ
แต่ว่าฉันก็ฉกโดกุโรลิงมาได้แล้วนะ
แหมโดรอนโจนี่สนจริงๆนะ
งั้นรีบทดสอบเราดีกว่านะเอาเลย
โอ้จอสท่านโดกุโรเบ้ขอให้เป็นของจริงสักทีเถอะนะสาธุสาธุ
ฉายไป
บอไส้นี่มาแม่ของจริง
โอ้ยบอไส้
พลาดกันอีกแล้วเด้อสูถึงเวลาลงโทษอีกแล้วล่ะเด้อ เตรียมตัวเด้อ
อะไร
เอาละเฮ้ย
ท่านโดรอนโจดีนะครับที่ท่านโดโกโรเบ้ขว้างลูกไม่ค่อยแม่นนะครับ
เสียงดังไปแล้วเบาหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ
เจ้าพวกบ้าความจริงมันหลังจากนี้ต่างหากละเด้อ ลูกบอลมหาภัยเด้อ
อดีตนายกโคอิซุมิคิดว่ายังไงครับ
อาทิตย์นี้ยัตเตอร์แมนทำได้ดี เหมือนเดิมเลยนะครับคนแตกต่างกันยัตเตอร์แมนก็แตกต่างไปเอาหน้าจะยังไงก็แล้วแต่เราต้องก้าวไปข้างหน้าฮีโร่ของเรายัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมนเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ
ของแท้สัปดาห์นี้โกรง
ปุยากี้มาเดี๋ยวนี้เลยแล้ว
ขอรับขอรับขอรับ
จดหมายที่ส่งมาก่อนหน้านี้น่ะมีมาจากสาวม.ปลายด้วยนะเห็นมะ
ว้าวดีใจจังเลยแล้วอันอื่นล่ะขอรับ
มีแค่นี้เองอ่ะ
ถอย ซายาบี้จังจากโอซาก้ากระผมจะพยายามนะขอรับ